เคล็ดลับอาจารย์สุวัฒน์สู้ภัยหนาวให้ต้นข้าว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ผมอาจารย์สุวัฒน์ครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก อากาศเริ่มจะเย็นๆหนาวๆแล้วใช่ไหมครับ คนเรายังเป็นหวัดได้ต้นข้าวของเราก็เหมือนกัน พอเจออากาศหนาวปุ๊บ ก็พานจะงอแงไม่ยอมโตซะอย่างนั้น เหมือนเด็กน้อยเจออากาศเย็น แล้วไม่อยากลุกจากที่นอนเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามีของดีมาช่วยเหมือนกับเวลาเราหนาว แล้วได้ซดน้ำขิงร้อนๆ ให้ร่างกายยอบอุ่นต้นข้าวของเราก็ต้องการตัวช่วยเหมือนกันครับ และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ เบียร์นี่แหละครับ ใช่แล้วครับ เบียร์ที่เราดื่มกันนี่แหละ มันจะไปช่วยกระตุ้นให้ต้นข้าวแข็งแรง สู้กับอากาศหนาวได้ เอาละครับ มาจดสูตรกันเลยนะ สูตรนี้สำหรับพื้นที่นา 5 ไร่ เตรียมถังน้ำ 200 ลิตรไว้เลย เราจะมาปรุงอาหารเสริมชั้นเลิศให้ต้นข้าวกัน เปรียบเสมือนเราทำซุปบำรุงกำลังให้คนป่วยนั่นแหละครับ แต่สูตรนี้สำหรับต้นข้าวโดยเฉพาะเลยนะ ขั้นแรกเลยนะ เตรียมน้ำ 200 ลิตรใส่ไรซ์กรีนพลัสลงไป 500 กรัม ตามด้วยปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 อีก 350 กรัม แล้วก็ปุ๋ยสูตร 05234 อีก 150 กรัม และสุดท้ายในกลุ่มนี้คือปุ๋ย 13046 อีก 500 กรัมครับ ท่องให้แม่นๆนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มฮอร์โมนบำรุงกำลังกันบ้างครับ ใส่ฮอร์โมนไข่ชูเปอร์ 200 ซีซี ฮอร์โมนไส้กล้วย 200 ซีซี ฮอร์โมนหัวปลี 200 ซีซี และโปรลีเฟรชหรือไคโตซานโพลิเมอร์อีก 200 ซีซี พวกนี้เปรียบเหมือนวิตามินรวมชั้นดีเลยล่ะครับ จากนั้นก็ถึงคิวพระเอกของเรา เบียร์1กระป๋องทะเลงไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลกรัมนั่นเอง น้ำตาลนี่จะเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ดีๆของเราครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเราจะเติมกองทัพทหารเอกเข้าไปช่วยปกป้องต้นข้าวกันครับ นั่นก็คือเชื้อ BS ขยาย 200 cc เชื้อ BT ขยาย 200 cc และเชื้อราบิเวอร์เรียขยายอีก 200 cc พวกนี้จะไปช่วยจัดการกับโรคและแมลงศัตรูพืชครับ พอใส่ครบทุกอย่างแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลละลายส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียว จากนั้นก็นำไปฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนาเลย ฉีดช่วงเย็นๆ ที่แดดร่มลมตกแล้วจะดีที่สุดนะครับ ต้นข้าวจะได้ดูดซึมอาหารเสริมของเราได้เต็มที่ทำแบบนี้แล้วต้นข้าวของเราก็จะกลับมาเขียวสดใส แข็งแรงตั้งต้นสู้กับอากาศหนาวได้สบายๆเลยครับ เหมือนได้ใส่เสื้อกันหนาว อุ่นๆ แถมยังได้รับอาหารบำรุงเต็มที่ รับรองว่าผลผลิตดีไม่มีตกแน่นอน เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองเอาสูตรนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ รับรองว่าหนาวนี้ ต้นข้าวของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านจะแข็งแรง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านได้ผลผลิตดีๆกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ